สวัสดีค่ะ พบกันเช้าวันศุกร์ที่ 15 มกราคม 2559 นะคะ ราคาทองคำเมื่อวานผันผวนทีเดียวนะคะ ช่วงกลางวันราคาทองคำยังยืนเหนือ 1,090 ดอลลาร์ได้ แต่ว่ากลางคืนมีแรงเทขายออกมาอย่างหนักนะคะทำให้ราคาทองคำหลุดแนวรับสำคัญที่ 1,080 ดอลลาร์นะคะ คงมาจาก 2 สาเหตุก็คือประเด็นแรกเงินดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นประเด็นที่ 2 ก็คือมีแรงซื้อหุ้นนะคะ ตอนนี้มีความต้องการสินทรัพย์ปลอดภัยที่มากขึ้นนะคะ ตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาปรับตัวเพิ่มขึ้นราคาน้ำมันเพิ่มขึ้นเหมือนกันนะคะทำให้มีการขายทองคำที่เป็นสินทรัพย์ปลอดภัยนะคะ ส่วนเมื่อวานนี้กองทุน SPR ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงปริมาณการถือครองทองคำนะคะ ราคาทองคำปิดตลาดเมื่อคืนนี้ที่ 1,078 ดอลลาร์นะคะ ลดลงไป 14 ดอลลาร์เลยนะคะ ข้อมูลเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาที่ประกาศออกมาเมื่อคืนไม่มีผลกับเงินดอลลาร์แล้วก็ราคาทองคำนะคะจำนวนผู้ขอราชการว่างงานรายสัปดาห์ของสหรัฐอเมริกานะคะ ลดลงมาขอโทษนะคะ เพิ่มขึ้น 7,000 รายนะคะ เป็น 284,000 ราย ก็สูงกว่าที่ตลาดคาดการไว้นะคะ ว่าตัวเลขน่าจะออกมา 275,000 รายนะคะ ส่วนคำแถลงของประธานเฟดสาขาเซนต์หลุยส์นะคะ ก็ดูเหมือนนะคะว่าเป็นห่วงเรื่องราคาน้ำมันที่ร่วงลงเนี่ยนะคะ อาจจะทำให้เฟดชะลอการปรับขึ้นดอกเบี้ยนะคะเซนต์หลุยส์เนี่ยเป็นสาย เหี่ยวนะคะ แต่ก็ดูเหมือนตอนนี้ท่าทีก็เปลี่ยนไป นะคะ เป็นห่วงเรื่องราคาน้ำมันนะคะ สำหรับคืนนี้นะคะจะมีคำแถลงของประธานเฟดสาขานิวยอร์กนะคะ ท่านนี้เป็นสายพิราบก็คงไม่ได้ รีบร้อนให้เฟดปรับขึ้นดอกเบี้ยนะคะคำแถลงเนี่ยอาจจะเป็นเชิงบวกกับราคาทองคำได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็คืนนี้สหรัฐอเมริกาจะเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจหลายตัวทีเดียวนะคะดัชนีราคาผู้ผลิตนะคะดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคยอดค้าปลีกนะคะ ดัชนีราคาผู้ผลิตเดือนธันวาคมนะคะ ตลาดประเมินบอกน่าจะหดตัว 0.2% นะคะ ยอดค้าปลีกตลาดคาดการณ์ว่าจะหดตัว 0.1% นะคะ จากที่เดือนพฤศจิกายนเพิ่มขึ้น 0.2% ส่วนดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภค ของมหาลัยมิชิแกนเดือนมกราคมนะคะ ตลาดประเมินบอกน่าจะเพิ่มขึ้นเล็กน้อยจาก 92.6 เป็น 92.7 นะคะ ก็แทบที่จะไม่เปลี่ยนแปลงเลย ดูแล้วตัวเลข เศรษฐกิจอเมริกาไม่ได้โดดเด่นมากมายนะคะ ราคาทองคำอาจจะฟื้นตัวขึ้นได้นะคะ แต่ถ้าเกิดมาดูทางเทคนิคนะคะ ราคาทองคำเนี่ยหลุดแนวรับสำคัญ 1,080 ดอลลาร์ ก็อาจจะเกิดสัญญาณ ขายระยะสั้นนะคะ แนวรับจะอยู่ที่ 1,070 ถึง 1,075 ดอลลาร์ แล้วก็แนวรับถัดไป 1,060 ดอลลาร์นะคะซึ่ง ประเมินว่านะคะถ้าเป็นปัจจัยพื้นฐานราคาทองคำน่าจะฟื้นตัวขึ้นได้นะคะส่วนแนวต้านอยู่ที่ 1,095 แล้วก็ 1,100 ดอลลาร์ค่ะ สำหรับการลงทุนใน Gold Future นะคะเมื่อวานบอกถ้าเกิดหลุด 1,080 ดอลลาร์เปิดสาขายนะคะใครเข้าไปเปิดสาขายวันนี้ถ้าเห็นราคาทองคำร่วงมาประมาณถึง 1,070 ดอลลาร์ปิดสาขายนะคะราคาทองคำอาจจะฟื้นตัวขึ้น นะคะ แล้วก็อีกกรณีหนึ่งนะคะถ้าเกิดปรับตัวขึ้นเข้าใกล้แนวต้าน 1,100 ดอลลาร์เปิดเล่นฝั่งขายได้เหมือนกันนะจุดตัดขาดทุนฝั่งขาย 1,105 ดอลลาร์ค่ะ สำหรับตลาดหุ้นไทยเมื่อวาน มีแรงเทขายแล้วก็ปรับตัวลงแรงอีกครั้งหนึ่งนะคะหลังจากที่ เมื่อวันก่อนนะคะก็คือวันอังคารเนี่ยนะคะมีการ หลังจากที่วันก่อนก็คือวันพุธนะคะมีการปรับตัวขึ้นมานะคะเมื่อวานวันพฤหัสเริ่มปรับตัวลดลงนะ ก็ส่วนหนึ่งคงมาจากรายงานเบดบุ๊กของเฟดนะคะที่บอกว่า เศรษฐกิจของเฟดหลายสาขานะคะหลายเขตเนี่ยมีการชะลอตัวลงได้รับผลกระทบจากเรื่องเงินดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นนะคะ นักลงทุนรายย่อยในประเทศเราก็สถาบันนะคะเป็นกลุ่มที่ซื้อสุทธิเข้ามาในตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนะคะซื้อสุทธิเข้ามา448ล้านบาทแล้วก็557ล้านบาท นะคะนักลงทุนต่างประเทศเมื่อวานกลับมามียอดขายสุทธินะคะในตลาดหุ้นไทย692ล้านบาทเช่นเดียวกับตลาดอนุพันธ์หรือตลาด TFEX นะคะ นักลงทุนต่างประเทศขายสุทธิใน SET50 Index Future นะคะปริมาณเยอะทีเดียว 8,552 สัญญานะคะ SET50 Future Series H นะคะแกว่งตัวผันผวนทีเดียวนะคะ เราก็ เปิดตลาดมีแรงเทขายออกมาลงไปที่แนวรับ 770 จุดนะคะแล้วก็มีแรงซื้อกลับเข้ามาเหมือนกันนะคะ ภาพการเคลื่อนไหวของ SET50 นะคะ Series H มีแนวโน้มฟื้นตัวได้ต่อนะคะปัจจัยบวก น่าจะมาจากการดีดตัวขึ้นแรงของดัชนีดาวโจนส์เมื่อคืนนี้นะคะราคาน้ำมันที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นวันนี้กลุ่มพลังงานน่าจะเป็นกลุ่มที่นำตลาดเลยนะคะ ส่วนประเด็นอื่นๆนะคะผลประกอบการของหุ้นกลุ่มธนาคารพาณิชย์จะเริ่มทยอยประกาศสัปดาห์หน้านะคะก็ติดตามดูก็อาจจะมีผลกับ หุ้นกลุ่มแบงค์นะคะ ปรับฐานลงมานะคะแนวรับ 775 จุดเข้าซื้อนะคะสำหรับซีรีส์ H นะคะ แนวต้าน 790 จุดนะคะแล้วก็ 797 ถึง 800 จุดนะคะแนวรับหลังระวังมีแรงเทขายกลับออกมานะคะ Single Stock Future ที่แนะนำนะคะ ITD Future SCC Future นะคะ ITD Future ราคาหุ้น ITD อ่อนตัวลงเข้ามาใกล้แนวรับนะคะ6บาท90สตางค์ถึง7บาทนะคะแล้วก็มีแรงซื้อกลับเข้ามานะคะ ราคาหุ้นดีดตัวขึ้นแรงนะคะแล้วก็มีสัญญาณซื้อเกิดขึ้นนะคะ ระหว่างวันถ้าเกิดมีแรงเทขายออกมานะคะปรับฐานลงมาที่7บาท10สตางค์ยังน่าสนใจเข้าซื้อค่ะ SCC Future นะคะ ราคาหุ้น SCC หรือว่าปูนใหญ่เนี่ยแกว่งตัวกรอบแคบนะคะแล้วก็ทรงตัวเหนือแนวรับ 406 ถึง 408 บาทนะคะหลายวันที่ผ่านมาราคาหุ้นก็เคลื่อนไหวอยู่ในกรอบแคบตรงบริเวณนี้นะคะ ทำให้ระดับ 406 ถึง 400 บาท 408 บาทนะคะน่าจะเป็นแนวรับที่แข็งแกร่งแล้วก็อาจจะมีการฟื้นตัวในระยะสั้นนะคะน่าสนใจในการเข้าซื้อที่ระดับแนวรับตรงนี้นะคะ จุดตัดขาดทุนให้ไว้ที่ 404 บาทค่ะ สำหรับวันนี้มีเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ